สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อ สวัสดีครับทุกๆคนอนุนนำโคงกับมะแวะทะเลหาด หาดน้ำลิ้นครับทุกคนเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งจากคลิปเนาะครับพี่น้องก่อนจะไปทำงานครับตอนนี้ก็ เหลือสิบนาทีก็สิบแปดนาฬิกาแล้วครับทุกคน ไปเฮาไปเอาคลิปจากคลิปเนาะส่งให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งกันทาง YouTube ช่องอนุมนำโขงเด้อครับพี่น้องเด้อ กะ เมื่อกี้ขึ้นรับเชิญกันไปห้องย้ายเอี่ยวสองนะครับทุกคนนะครับไปร้องเพลงให้เพิ่นได้สามเพลงเนาะที่แรกรับเชิญสองเพลง นะครับก็เลยแถมให้เพิ่นนะครับอีกเพลงหนึ่ง กะมีโอกาสก็สิขึ้นไป ร้องเนาะครับเนาะขึ้นไปร้องน้ำเล่าให้เราเชิญก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องอ่ะไป เอาไปเบิ่งคลิปทะเลหาดน้ำดินก่อนเนาะก่อนจีไปทำงานครับไปเลยครับสวัสดีครับ ไปเลยครับ โอ้ยลมแรงครับพี่น้องมื้อนี้ลมแรงแรงครับ นะครับลมแรงมากเลยเนาะครับ บรรยากาศยังมื้อแรงครับตอนนี้กำลังสิสิบแปดนาฬิกาเนาะกำลังสิบแปดนาฬิกา มีหลายๆคนเพิ่นกลับมา นั่งปิกนิกเนาะครับเนาะ ลมแรงขนาดเลยครับทุกคน เนาะ ลมแรงมากเลยนะครับ แรงมากเลย พาพี่น้องมาเบิ่ง วิวงามๆทาง ทิศตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้ไปทิศตะวันตกครับ ตาดคลื่นแรงครับทุกคน คลื่นแรงมากเนาะ คลื่นแรงมากเลยครับผม ตอนนี้ใกล้สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับทุกคนวันนี้วันที่สามสิบเนาะเดือน กันยายนนะครับ นะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ เวลานี้ก็มี เขา มีคนมาเล่นน้ำเยอะเลยนะครับเวลานี้นะครับ ทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกๆที่ทุกๆทางนะครับเด้อทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม อนุมนำโกงกะแวะมาถ่ายทะเลให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับมื้อนี้เนาะ ครับผม มีเด็กน้อยเล่นน้ำพร้อมเนาะครับปูนเนาะ นะครับปูน ใครอยู่มีพ่อแม่เบิ่งน้ำอยู่เนาะ คลื่นแห้งเด้อนะครับเนาะคลื่นแห้งคลื่นแห้ง ดูลูกดูหลานนะครับผม นะครับ ความสวยงามของทะเล เป็นยังไงครับพี่น้อง วิวสวยเนาะวิวสวย มีน้องหมานั่งเล่นน้ำคุณลุงคุณตาป้าก็เป็นมา นั่ง เบิ่ง คลื่นทะเลยามมื้อแลงเนาะ นะครับ ครับสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีสุขุสุขคนครับ ครับผม อนุลุ่มโขงมาพาพี่น้องเขามาเบิ่งคืนตอนแลงๆครับผมก่อนที่ไปทำงานเนาะก่อนที่ไปทำงาน นะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ มื้อนี้ <laughs> อย่างที่เกริ่นไป ต้นคลิปนะครับเนาะ อนุลุ่มโขงกับ ถึงรับเชิญขึ้นไปร้องเพลงบ้านยายแอวนะครับ ที่เรียก ตั้งเวลาเอ่อว่าบอกเวลาไว้ก็คือบ่ายสองนะครับ แล้วที่นี่มันเกิดการขัดข้องทางเทคนิคจักหน่อยนะครับ ทุกคนเลยมาลองตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ นะครับ ก็มอบเสียงเพลงให้พี่น้องเขาฟัง สองเพลงเนาะครับเนาะเสียงแคนจากแม่นชันแล้วก็ ได้รอยนารีบเนาะครับ แล้วก็วังหนองหานอีกเนาะครับเนาะ ของไอ้มนต์แคนจันทร์คุณ นะครับ เสียง บ่ดีดอกพี่น้องแต่ว่าร้องด้วยใจเนาะเพิ่นรับเชิญกันไปก็ไปร้องน้ำเพิ่นซื่อๆนะครับร้องน้ำเพิ่นซื่อๆช่องยายแอลสองเด้อพี่น้องเด้อฝากด้วยครับ ตอนแลงๆนี่ก็บ่เห็น <laughs> ตะวันตกดอกพี่น้องเพราะว่า เพราะว่ามันมีแต่เมฆเนาะเมฆเป็นส่วนมากครับผมเมฆเป็นส่วนมาก นะครับคลื่นแรงขนาดเลยครับทุกคน <laughs> คลื่นสวยงามครับทะเลไทยตอน แรงๆนี่เนาะครับทุกคนเนาะ ไปย่างเล่นจักเบิดก่อนสิไปทำงานเนาะครับก่อนสิไปทำงาน มีเวลากลับมาพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อมีเวลากลับมาย่างเล่นครับผม มาดูความสวยงามของธรรมชาติเนาะ เฮาก็บ่แตกต่างอิหยังจากธรรมชาติหรอกพี่น้องเป็น สิ่งเดียวกันนะครับเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นทะเลต้นไม้ หาดทรายหรือแม้กระทั่งโตคน เนาะครับ ทุกๆอย่างทุกๆแนวก็คือธรรมชาติเนาะครับคือธรรมชาติ ที่ เฮาบ่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เนาะ กับปนเปอยู่นำกันนี่แหละครับทุกคนใช้ชีวิตอยู่นำกัน น้ำก็เอื้อเฟื้อคนคนก็เอื้อเฟื้อน้ำ นะครับ พืชพันธุ์ยาหารหรือว่า พืชต้นไม้ ก็เอื้อเฟื้อกันครับ เพราะฉะนั้น มันขาดอะไรไปบ่ได้พี่น้องเนาะธรรมชาตินี่คือรวมๆกันแล้วในโลกใบนี้ก็คือธรรมชาติเนาะ การใช้ชีวิตก็เหมือนกันครับทุกคนการใช้ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าทุกคนติดตามอนุมน้ำโขงก็สิเข้าใจดีเนาะว่าอนุมน้ำโขงเป็นจังใดเนาะครับเป็นจังใด เป็นคนแบบใดทุกอย่างก็คือถ่ายทอดออกไปพี่น้องเขาเบิ่งเบิดแล้วเนาะ พยายามสิเก็บเกี่ยวดูเก็บเกี่ยวเอาธรรมชาติมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง ตอน อ่าทุกๆยามที่มีโอกาสเนาะครับทุกๆยามที่มีโอกาสนะครับมื้อนี้อนุนน้ำโขงก็ มาพามาเบิ่งความสวยงามของทะเลก่อนก่อนสิเข้าทำงานเนาะ ก่อนสิเข้าทำงาน นะครับ สวยงามพี่น้องสวยงามเนาะครับบรรยากาศสวยงามหลาย นะ แต่ว่าบรรยากาศสิสวยงามบ่สวยงามนี่มันก็ อยู่ที่ใจเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ใจเฮาสะอาดใจเฮาบ่หม่นหมอง ใจเฮาบ่คิดลบๆเนาะ ใจเฮานิ่งใจเฮาสงบ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้สวยงามเบิดครับสวยงามเบิด บ่มีหยังบ่สวยงามดอกพี่น้อง ว่าที่มัน มี สิ่งดีสิ่งบ่ดีมันใจเฮามันปรุงแต่งขึ้นมาเนาะครับปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็เบียดเบียนกัน มันก็เลยบ่ดีเนาะ ถ้าสิให้มันดีเลยก็คือ เฮาอย่าเบียดเบียนกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเบียดเบียนกันให้กำลังใจกันดูแลกันในยามที่มีความทุกข์เนาะ อ่าคนที่มีความทุกข์ก็พยายามคิดบวกบวกไว้อย่าไปคิดลบนะครับถ้าเฮาคิดลบมันก็สิหม่นหมองมันก็สิบ่มีความสุขหน้าตาก็สิหมองคล้ำหน้าตาบ่หล่อบ่เหลาดิพี่น้องเนาะเห็นบ่นี่หน้าตานุ่มตำปงนี่เนาะครับ <laughs> ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะเนาะเว้าเล่นเด้อ เออเว้าเล่นบ่บ่ได้มีเจตนาที่จะ เว้าให้ผู้ใดเนาะอยากให้ทุกๆคนมีความสุข อยากให้ทุกๆคนมองอะไรก็มองในแง่บวกเด้ออย่ามองในแง่ลบครับ มองในแง่ลบมันบ่มีความสุขดอกเนาะอืม เว้าแล้วมาชมทะเลพี่น้องก่อนสิไปทำงานครับผม ครับผม คลิปนี้อานนท์น้ำโขงกะ สิฝากพี่น้องไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อครับทุกคนเด้อ นะครับอานนท์น้ำโขงก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งคือเก่านะครับ ทุกๆคนก็ขอให้มีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ อานนท์น้ำโขงก็ ขอบคุณครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม